โอ้ยยังถึงก่อนเหรอวะเนี่ย ปืนไม่ทันวะ เอางงแล้ววะ ถ้าเอาโลกก็ต้องคีตัวนี้ ตัวนี้ก็ธรรมดาก่อน ไม่เข้าจริงๆว่ะ ฮึบบาสุก้า ว้าว เอ๊ะเหี้ยอะไรวะเนี่ยอ้าวแล้วมันไม่ปิด passive เหรอ skill ไหนปิด passive วะ ว้าว ปึ๊บ โอ้ย ว้าว โอ้ไม่ติดพิษยิง <laughs> โอ้ยดุกเอ้ย โอ้ยเอ้ยอ้วนจัดชนะด้วย